ธัมโมหเว รักขติ ธัมมจาริง ธรรม ย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ วันนี้เป็นวันพุธวันพุธวันที่หก เดือนมกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับผม วันนี้เป็นวันธรรมสวนะเป็นวันพระนั่นเอง วันนี้ได้ออกมานอกสถานที่ แล้วก็ได้ ผ่านมาทาง ที่ตั้งของวัดทิพพาวาส วัดทิพพาวาสนี้ ตั้งอยู่ ทางด้านถนนฉลองกรุงนะครับผม ถนนฉลองกรุงนี้ ถ้าเราออกจาก ตรงไปข้างหน้า จะเป็นถนนฉลองกรุงนะครับผมถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปพื้นที่เขตหนองจอก ถ้าเลี้ยวทางขวา เมื่อถึงถนนฉลองกรุงแล้วถ้าเลี้ยวขวาก็จะเข้าสู่ พื้นที่เขตลาดกระบังแล้วก็สนามบินสุวรรณภูมินั่นเอง นะครับผม วัดทิพพาวาสนี้เป็นวัดที่น่าสนใจ นะครับผม เนื่องจากว่าเป็นวัดเก่าแก่โบราณกาลมาเป็นร้อยกว่าปีแล้วนั่นเอง สำหรับวัดนี้ เมื่อสมัยปีพศ สองพันสามร้อย นู่นนะครับผม กรุงเทพมหานครของเรานี้ ล้นเกล้ารัชกาลที่หนึ่ง ทรงสร้างกรุงเทพมหานครปีพศสองพันสามร้อยยี่สิบห้านะครับผม ในช่วงปีพศสองพันสามร้อยนั้น ณสถานที่แห่งนี้ ได้มีพี่น้องชาวมอญนะครับผม พี่น้องชาวมอญได้อพยพ มาตั้งรกราก ถิ่นฐานณ ที่แห่งนี้ นะครับผมโดยอยู่ร่วม กับพี่น้องประชาชน ซึ่ง เป็นพี่น้องประชาชนดั้งเดิมนั่นเอง นะครับผม เมื่อมาตั้งถิ่นฐานปีพศสองพันสามร้อยแล้วปรากฏว่า ก็ เป็นปึกแผ่นแน่นหนาแล้วก็ได้สร้างวัดทิพวาสขึ้นมาในช่วงประมาณปีพศสองพัน สามร้อยสามสิบสองนะครับผม ได้ รวมจิตรวมใจร่วมใจกันสร้างวัดทิพวาสขึ้นมานะครับผมท่านจะสังเกตเห็นว่า ความเป็นมอญนั้น ยังมีอยู่เช่น ยินดีต้อนรับที่เป็นภาษามอญนี่นะครับผม ยินดีต้อนรับ ที่เป็นภาษามอญนี้ แล้ว ที่สำคัญ จุดที่น่าสนใจอีกประการหนึ่งก็คือว่า โบสถ์ของวัดทิพพาวาสนี้ สร้างด้วยไม้สักทองทั้งหลัง นะครับผมตามประวัติกล่าวว่าสร้างเมื่อปีพศ สองพัน สามร้อยสามสิบสอง นั่นเอง นะครับผม ด้านบนนั้นจะเป็นเสาหงส์อันเป็นสัญลักษณ์ของพี่น้องชาวมอญนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราลองไปชม โบสถ์ ที่สร้างโดย ไม้สักทองทั้งหลัง นะครับผม ด้านนี้เป็นด้านหน้า ขึ้น บันไดขึ้นหน้าโบสถ์นะครับผม อายุก็ร้อยกว่าปีแล้วสองสี่สามสอง ปัจจุบันก็สอง ห้าหกสี่นะครับผมก็ร้อยสามสิบกว่าปีแล้ว ก็ถือว่าเป็นของเก่าของโบราณกาลของเรียกว่า คู่พระศาสนาคู่แผ่นดิน ไทยของเรา นะครับผมเพื่อจะได้ให้ลูกหลานสืบสาน อนุรักษ์ ของเก่าของโบราณอันมีคุณค่ายิ่งนี้ ต่อไป คู่ฟ้าเมืองไทยเรานั่นเอง นะครับผม สำหรับโบสถ์ ของวัดทิพพาวาสนี้เป็นไม้สักทั้งหลังอย่างที่กราบเรียนแล้วครับผม ไม้สักทั้งหลัง ซึ่งทุกวันนี้ก็เรียกว่าเป็นตำนานกันหมดแล้วนะครับผม ก็กราบเรียนว่าเผื่อว่าพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรัก ได้ผ่านมาทาง เอ่อเขตพื้นที่เขต ลาดกระบังก็ดีพื้นที่เขตหนองจอกก็ดี ถ้าเข้ามาทางถนนเชื่อมเขตคือถนนฉลองกรุง ได้มีโอกาสก็จะได้แวะเข้ามาชม ความงาม ของโบสถ์ วัดทิพพาวาสนะครับผมแขวงลำประทิว อยู่ในพื้นที่เขต ลาดกระบังนั่นเอง นะครับผม เดี๋ยวลองเข้าไป ชมใกล้ๆกันสักนิดนะครับผม เป็น ไม้สักทองทั้งหลัง เก่าแก่โบราณกาลนะครับผม แรกเริ่มเดิมทีอย่างที่กราบเรียนแล้วว่าเป็นพี่น้องชาวมอญ ส่วนหนึ่งไปอยู่ที่ พระประแดงนั่นเอง อีกส่วนหนึ่ง มาอยู่ที่ วัดทิพวาสชุมชนวัดทิพวาสนี่แหละครับผม เพราะฉะนั้นบ้านเมืองของเรานี้ประเทศของเรานี้ ก็ถือว่า มีความสวยความงาม เรียกว่าดอกไม้หลากสีนั่นเอง เพราะว่าถึงวันสำคัญสำคัญแล้ว ก็จะมีประเพณีของวัฒนธรรมของแต่ละพื้นที่แต่ละถิ่นนะครับผม จะเป็นพี่น้องชาวใต้ก็ดี ชาวภาคกลางก็ดี พี่น้องชาวมอญก็ดี หรือพี่น้องชาวทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ดี จะมีศิลปะวัฒนธรรมที่สวยสดงดงามเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย ก็คือว่าเป็นอดอกไม้หลากสีนั่นเองนะครับผม สวยสดงดงาม ซึ่งบางครั้งดอกไม้หลากสีเช่นนี้ในบ้านอื่นเมืองอื่นเขาอาจจะไม่มีนะครับผม เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวต่างประเทศนี้ เมื่อเข้ามาเที่ยวชมเมืองไทยนี้เขาจะเห็นศิลปะวัฒนธรรม การก่อการสร้างก็ดีนะครับผม ของเก่าๆของโบราณคู่ฟ้าแผ่นดินไทยอย่างนี้ เขาก็จะมาเกิดความซาบซึ้งนะครับผม เพราะว่ามองเห็นคุณค่าของศิลปะวัฒนธรรมของบ้านเรานั่นเองนะครับผม บรรยากาศรอบโบสถ์วัดทิพพาวาส ไม้สักทองทั้งหลัง สองสี่สามสองนู่นแหละครับผม วันนี้เป็นวันพระก็จะได้ถือโอกาสมาทำบุญที่วัดนี้ด้วยนั่นเองนะครับผม ผู้พูดเองเคยเข้ามาหลายครั้ง แต่ว่าก็หลายปีแล้วนะครับ ร่วมสิบปีที่ไม่ได้ผ่านเข้ามา พอเข้ามาอีกครั้งหนึ่งก็เป็นงงแหละครับผม ชุมชนขยาย ความเจริญนี้ขยับขยายมาเต็มพื้นที่นั่นเองท่านจะเห็นเสาหงส์เป็นสัญลักษณ์ของพี่น้องชาวมอญนั่นเองนะครับผม ณ สถานที่แห่งใดถ้ามีวัดวาอารามพระศาสนาบังเกิดขึ้นสถานที่แห่งนั้นจะมีความร่มเย็นเป็นสุข จำเริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งศรัทธาญาติโยมพี่น้องผู้อยู่อาศัย แล้วก็พื้นที่นะครับผม ก็เป็นเรื่องเรียกว่าอานุภาพของพระศาสนานั่นเองพอดีประตูทางเอ่อประตูเข้าโบสถ์ทางวัดได้ปิดล็อกเอาไว้นะครับผม ก็คงจะอนุรักษ์เอาไว้นั่นเอง จะได้ชมภาพรวม ทางด้านนอกของ โบสถ์ ไม้สักทั้งหลังของวัดทิพาวาส แขวงลำประทิว พื้นที่เขต ลาดกระบังนั่นเอง นะครับผม อายุก็รวมหนึ่งร้อยสามสิบกว่าปีแล้วนะครับ เรียกว่าเป็นวัตถุโบราณนั่นเอง อะไรที่เกินหนึ่งร้อยปีก็เป็นวัตถุโบราณทั้งหมดนะครับผม ก็ต้องได้ร่วมด้วยช่วยกันอนุรักษ์ ให้เป็นมรดกของชาติต่อไปนั่นเองนะครับผม เห็นธงชาติไทยปลิวไสวนี่ก็เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ไทยนะครับ บางท่านนั้นตกไปอยู่ถิ่นฐานดินแดนต่างประเทศ ได้ยิน คนพูดภาษาไทยทานอาหารไทย ก็ชุ่มชื่นหัวใจแล้วครับเพราะว่าเป็นเอกลักษณ์ไทยเขียน ภาษาไทยพูดภาษาไทยและเห็นธงไตรรงค์อย่างนี้นะครับผมก็เรียกว่า จะมีความรำลึกนึกถึงบ้านเกิดเมืองนอนก็คือเมืองไทยเรานี่แหละครับผม เรามีความร่มเย็นเป็นปึกแผ่นแน่นหนา กินอิ่มนอนอุ่นก็ด้วย การเสียสละเลือดเนื้อชีวิตของบรรพบุรุษไทยมาแต่โบราณกาลนั่นเอง นะครับผม ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับผมที่ได้ความเมตตาเข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผม แล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ มีน้ำจิตน้ำใจได้กดติดตามให้กำลังใจเข้ามา ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผม แล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับบางท่านที่คิดว่าจะมีเมตตาธรรม คิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผม ขอกราบอาราธนา อานุภาพแห่งพระพุทธานุภาพพระธรรมานุภาพพระสังฆานุภาพพระพรหมานุภาพพระเทวานุภาพ อานุภาพแห่งบุญกุศลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ ในห่วงช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ก็ขอคุณพระศรีรัตนตรัย เทพพรหมเทวดาทั้งหลาย ได้อำนวยอวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิต จำเริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรม แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาประกอบธุรกิจหน้าที่การงานใด ก็ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยเทพพรหมเทวดาทั้งหลายอำนวยช่วยเหลือทุกท่าน ให้ได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งขึ้นขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันเทอญ สุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อายุยืนยาวนาน เป็นร่มโพร่มไผ่ร่มไทรเป็นมิ่งขวัญของครอบครัวของท่าน ทุกๆท่านด้วยเทอญ ในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม สวัสดีครับ